กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน
โฮมกันผู้เล็กผู้น้อยเนาะผู้ละแสนสองแสนนี่
สู่หม้องสู่บ่อนพบกับช่องสาวรจนาแหละพี่น้อง
แล้วก็เอามกเอาใจ
มื้อนี้วันศีลดับพี่น้องสิลงใส่บาตรยานาคพร้อมกำลังลงไปพี่น้อง
ลูกหลานก็มาคุยกันเนาะ กินละกินเนาะ
เจ้เฮาก็ไปก่อนแหละเอิ้นก็บ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย
แล้วและมันก็บอกหลายคนโฮมกันเงินคำจะดีเนาะมันก็ได้
กะโพด กะโพดว่าเย็นพี่น้อง สาวเอื้อยแล้วบ่ท่าสาวรถจักดีพี่น้องไปเลยรีบๆ เอ๊ะอยากอยากเฮ็ดบดกระด้างทางนี้
หลายคนโฮมกันผู้หาผู้ชิดแล้วแต่ศรัทธาเนาะเอออา อ่าแผ่น้ำลูกน้ำหลาน ผู้หาผู้สิบหลายคนบ้านเนาะ เออ อ่า เป็นอย่างเนาะ เออมาปอกมาโม่น้ำกันเท่ามันได้คนละ แต่เงินบ่พอมันก็มาไปก็ได้
หลีให้รถไปกับพี่น้องแต่บ่ไปซ้ำเด้รถอะ
บ่มีบ่อยู่เนาะ จนเงินพ่อคนละ ประมาณว่ามันพ่อแหละทั้งสร้างทั้งเฮ็ดทั้งวา
อันนี้คือวัดบ้านสาวรถพี่น้องเอ้ย
ทั้งประมาณได้ เออโอ้ไปก็ดีแล้วเงินคำก็ดีแต่นี่ไปหาเดือนหกคนแหละ เหตุเท่ามันแล้วเท่ามันได้ตั้งแต่ยามใดเนาะ แผ่ไปนี่แหละแต่ละชิ้นละชิ้นน้ำลูกน้ำลานน้ำไม้น้ำนอง เออระบาดเมือง เออ อุปถัมภ์ค้ำสู้เลย ผู้เด็กผู้น้อยก็บ่เป็นอย่างเนาะอืม เออผู้ใดจะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็เฮ็ดได้เด้อ กองบุญนั่นเอาตอนเพลก็ได้จะเฮ็ดให้พ่อให้แม่ ก็มาถวายให้ก็ได้เนาะบ่เป็นอย่างเด้อ เออกองบุญเท่านี้ก็หาสิบพันกีบเนาะ เออมาโม่ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญน้ำพ่อน้ำแม่ก็เฮ็ดได้เนาะ เออหาสิบพันกีบก็มาโม่แล้วก็มาถวายให้เพิ่น อ่าตอนเพลเนาะเออ
วัดบ้านสาวรถก็บ่ทันแล้วๆดอกพี่น้องให้
ผู้ใดมีปัจจัยคืออยากเฮ็ดน้ำพ่อน้ำแม่น้ำอ้ายน้ำน้องเออผู้รองรับไปแล้วนั่นเนาะ อืมก็มาเฮ็ดได้เนาะเพิ่นก็รับอยู่เสมอแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะอืมอ่าบ่เป็นอย่างดอก เออคันบ่ข่าวก็บ่ฮู้แหล้วลางเทื่อโอ้ยอยากเฮ็ดน้ำพ่อน้ำแม่อยู่ เออ มาเฮ็ดก็มาเฮ็ดได้เนาะอืม อ้าวมาโผล่มาโม่น้ำกันหลายคนมาโฮมเนาะ เออผู้หาผู้คิดก็จะได้หลายเองแหละเนาะ เออแต่ละชิ้นละชิ้นแผ่อยู่เรื่อยๆแหละ อืม อ่าคันหัวแจกเข้ามาแล้วไม่ได้เช่าแล้วแผ่นะแผ่ไปนี่แหละ เออมากินมาทานเนาะมาสร้างบุญกุศลเนาะ
นี่พี่น้อง
เออ ได้ว่าแนวโพนสิบ่ได้ว่าแนวโพนสิบ่จักวันศีลบ่จะบ่มาเนาะเออ
มากับบ่ท่า มากับบ่ท่าจักดีเห็นว่ากะ
ว่าเพิ่นสิบ่มานะมันก็มาได้หลายคนเนาะ
เอิ้นอยู่เฮาเอิ้นเพิ่นอยู่ อืมเบิ่งนี่พี่น้อง
เออมาก็ดีแหละ ใช่คนสร้างกุศลนี่แหละ
ยังถาคนลงมาใส่บาตรพี่น้อง
อืม ของเขาเป็นคนเนาะกันตายไปกะไม่พอได้ท่าน
ยังบ่ได้ใส่พี่น้องเพราะว่าคนยังลงมาบ่ทันได้ครบ
เอ่อสามมันสามหนีเนาะ
ยังถาผู้นั้นยังถาผู้นี้
เออได้ทำกุฏิวิหารบ่ทางวัดทางว่าทางฮดเออ เออ ได้เบิดแต่ที่ได้เกิดสวรรค์คนไหนเนาะอืม
ยังเพราะว่าบ้านชะโลดก็มีองค์เดียวพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาก็พอสมควรเนาะก็หลายคนยับเข้ามาใกล้กันก็ได้ไม่ได้มันโบมันร้อนเนาะมันหนาวเนาะบ่เป็นอย่างเนาะอืม
ก็แม่พระอินทร์พี่น้องเอ้ย อันนี้ พ่อสาวเอื้อยพี่น้อง เพิ่น เพิ่นหนาวพี่น้อง
มันหนาวใกล้กันก็ได้เนาะ
อาจสิมืดนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า เฮาเฮ็ดตรงนี้ก็ว่า
นี่ก็เข้ามาได้บริจาคนำเนาะอธิมุกดีใจนำพี่น้องเฮาแต่ที่เพิ่นเว้าอันพี่น้องเฮารักคนทั้งหลายนะบ่ให้ลงเด้อพี่น้องเด้อเออเพราะว่าเว้าเรื่องพญาติบ่ได้แม่นที่ถอยได้เพิ่นบ่อยากให้ร่วมปานใดได้พี่น้องเฮาแต่พวกเฮาก็ร่วมกันเนาะในการกินการทานนี่นะเพราะว่าปีนี้บุญบ้านเฮาจักสิได้ส่ำใดเนาะแต่ยังบ่ทันได้ว่าแต่หากว่ามีหยังก็ ได้ยินอยู่หลายบาทหนึ่งว่าทางเฒ่าทางแก่เฮาเพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นก็เว้าว่าจะ อ่าเพเนาะอันเพนี่อยู่ไหนเพิ่นว่าก็ดีใจนำพี่น้องเฮาเนาะครูบาอาจารย์ก็ว่าได้ หกพันกีบแม่แกนพร้อมครอบครัว
ยังนั่งท่า คนลงมาใส่บาตรพี่น้อง
บริจาค ห้าพันกีบนางป้อมพร้อมครอบครัวบริจาค
สาวเอื้อยก็บ่ฮู้เพิ่นไปเฮ็ดหยังพี่น้องยังก้มเงยก้มเงยอยู่พี่น้องเอ้ย
ห้าพันกีบ
สาวเอื้อยเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะแชทหาผู้บ่
แม่เตา พร้อมครอบครัวบริจาคห้าพันกีบแม่ปื้อ พร้อมครอบครัวบริจาคเก้าบาท
บ่ได้ยินเนอะ
แม่ เลเนาะป้าแม่เลเอากับครอบครอบครัวบริจาคเก้าบาท แม่
สาวเอื้อยน่ะพี่น้องเอ้ยไปบ้านหลังสีเขียวน่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
สาธิต พร้อมครอบครัวบริจาค
แต่ปกติน่ะไปกับสโลดสองคนพี่น้องเอ้ย
ห้าพันกีบ แม่เฒ่ายืนพร้อมครอบครัวบริจาคห้าพันกีบแม่ไพลินพร้อมครอบครัวบริจาคห้าพันกีบ นางจูมพร้อมครอบครัวบริจาคห้าพันกีบ
เย็นแท้เนาะ
ท้องมือกับบริไส้พี่น้อง
นางดวงพร้อมครอบครัวบริจาค
เอาเฮาเห็นแต่ผู้จน เออมันแหละ
ห้าพันกีบนางหอมพร้อมครอบครัวบริจาคห้าพันกีบนางเนื้อพร้อมครอบครัวบริจาคห้าพันกีบ
เขาเจ้านั่งตากแดดแล้วอุ่นแล้วพี่น้อง มาซะโลดแล้วนั่งห่ม
นาง นางหวันพร้อมครอบครัวบริจาคเก้าบาท นางตีพร้อมครอบครัวบริจาคห้าพันกีบ
เดียดอกไม้มา
นางแพงพร้อมครอบครัวบริจาคห้าพันกีบพอไข่พร้อมครอบครัวบริจาคที่พันกีบ
ว้า ดอกไม้เพิ่นก็สองคู่พี่น้องเพิ่นสิเอามาเพื่อไผแหละพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
จิรวัตร
สงสัยเพิ่นมีคู่เลยพี่น้องเอ้ย
กาดงพร้อมครอบครัวบริจาคห้าพันกีบ
เอากัน ใส่เพื่อคู่นะพี่น้อง
แต่มีจิรมีอาจารย์สมจิตเนาะพร้อมครอบครัวบริจาค
เพื่อว่าได้คู่ดับคู่ดีเอาเลย
เอาอันคู่เดียวนะมันยอมบ่ได้คู่บ่
เก้าพันกีบ พอ บ้านเพชรก็ถือว่าพร้อมครอบครัวบริจาคห้าพันกีบ
ก็เลยเอาสอง ฟังเด้อพี่น้องชาวเอื้อยเพิ่นว่าดอกไม้น่ะลง่มาใส่บาตรน่ะต้องเอาสองเพิ่นว่า
ทาน คำสุขเนาะพร้อมครอบครัวบริจาคห้าพันกีบทานเทพอักษรก็บอกกับพ่อบริจาคก็ห้าพันกีบเด้ออาจารย์เทพเด้อเจ้า
ต้องเด็ดเผื่อไว้
เนาะ
เอาเธอไปเนาะ
แม่เท่ากันครอบครอบครัวเนาะก็คือเช้าบาทนะครับแล้ว เอ่อกระต่อไม้บัดนี้ก็มี แม่จูมเนาะครอบครอบครัวบริจาค
ยังลงมานำอยู่พี่น้องเอ้ย
ห้าพันกีบนี่ มี ทานสอนทานสอนสินใจบอกพี่ซีแมนเนาะเออบริจาคห้าพันกีบแต่แม่ทำบริจาคกันด้วยพี่น้องเด้อลูกๆหลานของพวกเราเนาะ
คลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวรจนา
ส่วนบุญส่วนกุศลส่วนปัญญาบารมีพี่น้องเฮาถึงนี้ก็ถือว่าเอาทานไปแล้วตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ใหม่ดอกเนาะก็ไหลขึ้นมาของเก่าบุญบุญไปขอบก่อนเขาเจ้าผู้โบทานบุญผู้มาขอบก่อนร่วมยอดผู้แต่งทานนั่นแหละเนาะเอาแล้วเข้ามาขึ้นมาทานนำกันกับบ่มีหยังให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ยงคงยาวเนาะหล่อเอกพันภาษาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
เอ่อ